สาวสวยปราง กัญญ์ณรัณนะคะ หลังโสดมานานค่ะก็มีหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาขายขนมจีบเป็นเยอะเลยทีเดียว หลายคนก็เลยลุ้นว่าจะสละโสดเมื่อไหร่ค่ะ สำหรับสาวสวยอย่างปราง กัญญ์ณรัณนั้นก็ถูกจับตามองเรื่องความรักตลอดนะคะ หลังโสดแล้วก็เหมือนจะเนื้อหอมสุดๆ ล่าสุดก็ยอมรับค่ะว่ามีหนุ่มๆเนี่ยถือบัตรคิวเข้ามาจีบตลอดเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจ ยังอยากมีแฟนก็ไม่ได้ปิดอะไรนะคะ สเปคก็ชอบคนที่เป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนข่าวกับโอบนิธิที่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขานั้นก็ไม่มีอะไร แค่คุยในฐานะคนรู้จักแต่ว่าเขาไม่ได้มาจีบนะคะ แล้วก็ยินดีที่โดนจับจิ้นมองเป็นเรื่องน่ารักมากกว่าค่ะ
คือมันมีคนจีบแต่ว่ามัน <laughs> อธิบายไงดีคือตอนนี้หนูก็เริ่มคิดแล้วว่าเป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าจริงๆแล้วคือก็มีความสุขในแบบที่เป็นอยู่แต่ว่าก็อยากมีแฟนไหมก็อยากมีเมื่อไหร่ที่ถูกชุบไปชวนไปออกเดทหรือว่าอะไรเงี้ยจะจะยังแบบยังไม่อยากไป Happy Birthday โอเหมือนเดิมคือก็คุยกันในฐานะแบบคนรู้จักคนนึงเฉยๆเขาไม่ได้จีบ จริงๆเวลาเรามีโอกาสได้เห็นแบบคนจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดี